เสียงสั่นเทาของน้องสาวที่เล็ดลอดออกมาจากห้องน้ำก่อนที่พี่สาวจะมาถึงและเสียงหอบหายใจอย่างหนักของสามีทำให้ฉันตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นเมื่อเปิดประตูเข้าไปภาพที่เห็นได้ทำลายชีวิตสมรส ยี่สิบ ปีของฉันลงอย่างสิ้นเชิงดิฉันชื่อมินตราปีนี้อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งดิฉันแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีและอยู่กินกับอนันต์ผู้เป็นสามีมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้วอนันต์เป็นผู้จัดการฝ่ายในบริษัทเอกชนชั้นนำเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและซื่อสัตย์เราสร้างครอบครัวที่ดูดีในสายตาคนอื่นมีลูกสาววัยกำลังเรียนอยู่มัธยมปลายคนหนึ่งชีวิตเราดูเรียบง่ายไม่ขาดตกบกพร่องวันนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดูเรียบง่ายเป็นช่วงบ่ายของวันเสาร์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนเช้าดิฉันพาพลอยลูกสาวไปส่งที่โรงเรียนกวดวิชาและมีนัดดื่มกาแฟกับกลุ่มเพื่อนแม่บ้านแต่จู่ๆก็รู้สึกเจ็บคอและปวดหัวขึ้นมากะทันหันจึงต้องยกเลิกนัดดิฉันแวะโรงพยาบาลแถวบ้านเพื่อรับยาแก้หวัดและกลับบ้านเร็วตามปกติถ้าเป็นวันอื่นดิฉันจะใช้เวลาอยู่ข้างนอกจนกระทั่งลูกสาวเลิกเรียนตอนสี่โมงเย็นแต่ในวันนั้นยังไม่ถึงบ่ายสองโมงเลยด้วยซ้ำทันทีที่เปิดประตูบ้านเข้ามาดิฉันรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างบ้านเงียบเกินไปปกติถ้าเป็นช่วงเวลานี้จะต้องได้ยินเสียงทีวีจากห้องนั่งเล่นแต่วันนั้นความเงียบเข้าปกคลุมไปทั่วดิฉันเรียกคุณอนันต์พลอยแต่ไม่มีเสียงตอบกลับเมื่อมองไปที่ชั้นวางรองเท้าก็เห็นรองเท้าหนังของสามีและรองเท้าผ้าใบของสุดาน้องสาวของดิฉันวางคู่กันอยู่เป็นที่แน่ชัดว่าทั้งคู่อยู่ที่บ้านสุดาย้ายมาพักอยู่กับเราได้สามเดือนแล้วหลังจากที่หย่าขาดกับสามีเก่าที่นอกใจและทำให้ทรัพย์สินหมดตัวจนสุดาไม่เหลืออะไรและต้องมาพึ่งพาพวกเราดิฉันไม่สามารถทอดทิ้งน้องสาวที่น่าสงสารได้และอานันต์ก็ต้อนรับสุดาอย่างอบอุ่นบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่เราต้องช่วยเหลือน้องเมียในยามลำบากดิฉันเดินผ่านห้องนั่งเล่นไปยังห้องนอนใหญ่และได้ยินเสียงน้ำดังมาจากห้องน้ำเสียงน้ำดังกว่าปกติและมีเสียงน้ำกระชอกเป็นระยะระยะและยังมีเสียงหัวเราะเบาๆดังตามมาด้วยในทันใดนั้นหัวใจของดิฉันก็หล่นวูบลงไปดิฉันพยายามปลอบตัวเองว่าคงคิดไปเองคงได้ยินผิดไปแล้วและค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ประตูห้องน้ำประตูล็อกอยู่จากด้านในคอนโดของเราค่อนข้างเก่าทำให้เสียงเล็ดลอดออกมาจากร่องประตูได้ชัดเจนพี่เขยถูแรงกว่านี้หน่อยสิคะเป็นเสียงที่นุ่มนวลของสุดาในนาทีนั้นเลือดในกายของดิฉันเหมือนจะหยุดไหลไปทั้งหมดตามมาด้วยเสียงทุ้มและนุ่มนวลของอนันต์ใจเย็นๆยังมีเวลาเยอะมือของดิฉันเริ่มสั่นเทาคว้าลูกบิดประตูและพยายามบิดอย่างแรงแต่ก็ไม่เป็นผล ดิฉันรีบวิ่งไปที่ครัวหยิบไขควงมา มือที่สั่นเทาพยายามงัดลูกบิดประตูขณะนั้นก็ได้ยินเสียงน้ำกระชอกพร้อมกับเสียงตกใจที่ดังออกมาจากด้านในอะไร ประตูเป็นอะไร นี่ยังไม่ถึงเวลาที่พี่จะกลับมานี่นาในที่สุดประตูก็ถูกเปิดออกและดิฉันได้เห็นภาพที่ไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดชีวิต คนสองคนในอ่างอาบน้ำต่างตกใจพยายามปกปิดร่างกายซึ่งกันและกัน สามีของฉันและน้องสาวของฉันอยู่ในอ่างอาบน้ำด้วยกันร่างกายของดิฉันแข็งทื่อเหมือนก้อนหิน หายใจแทบไม่ออก เมื่อเรียกสติกลับมาได้ ดิฉันหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาด้วยมือที่สั่นเทา แม้กล้องจะโฟกัสไม่ค่อยได้เพราะมือสั่น แต่ดิฉันก็ยังสามารถถ่ายรูปไว้ได้สองสามรูปความคิดเดียวในหัวคือต้องทิ้งหลักฐานไว้มีน มันไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะ อนันต์รีบออกมาจากอ่างอาบน้ำและเริ่มแก้ตัวแต่ดิฉันไม่ต้องการฟังอะไรทั้งสิ้น ดิฉันหันหลังเดินกลับเข้าห้องนอนและปิดประตูเสียงดัง ได้ยินเสียงทั้งสองคนวุ่นวายอยู่หน้าห้อง แต่ดิฉันทำได้เพียงนั่งลงบนเตียงและร้องไห้ สามีที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปีกับน้องสาวที่ดิฉันรักที่สุด ดิฉันอยากจะให้มันเป็นแค่ฝันไป แต่ภาพถ่ายที่พร่ามัวในโทรศัพท์มือถือกลับเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงอันโหดร้ายนี้ คืนนั้น ดิฉันไม่ออกไปจากห้องนอนเลย อนันต์เคาะประตูหลายครั้งขอร้องให้อธิบาย แต่ดิฉันได้แต่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มและสะอื้นเงียบๆ เมื่อเวลาประมาณห้าทุ่ม บ้านก็เงียบลง คอแห้งผากจนแทบจะทนไม่ไหว ดิฉันจึงค่อยๆเปิดประตูออกมา นั่งลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่นและเปิดทีวี ช่องโฮมช้อปปิ้งกำลังโฆษณาอย่างวุ่นวาย แต่ดิฉันไม่ได้ยินอะไรเลย ได้แต่มองหน้าจอที่สว่างวาบอย่างว่างเปล่า เวลาตีสาม โฆษณาเครื่องซักผ้าก็ปรากฏขึ้นเมื่อเห็นภาพครอบครัวที่มีความสุขในหน้าจอ น้ำตาที่กลั้นไว้ก็ไหลทะลักออกมาอีกครั้ง ดิฉันร้องไห้เงียบๆและไม่ได้นอนเลยตลอดคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อลูกไปโรงเรียนและอนันต์ไปทำงาน ดิฉันก็เรียกสุดา สุดาไม่ได้ออกจากห้องมานาน แต่ในที่สุดก็ยอมเปิดประตู ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความบวมจากการร้องไห้ตลอดคืน ออกมาคุยกันที่ระเบียงหน่อยดิฉันพูด ลมหนาวในช่วงเดือนตุลาคมพัดเข้ามา สุดาที่ยืนหันหน้าเข้าหาดิฉันข้างราวตากผ้า ไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ตั้งแต่เมื่อไหร่ ดิฉันถามอย่างตรงไปตรงมา ไหล่ของสุดาสะดุ้งขึ้น ตอบมาสิ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอมีความสัมพันธ์กับสามีของฉัน สุดาคุกเข่าลง น้ำตาหยดลงบนพื้นปูนเย็นๆของระเบียงประมาณเดือนที่แล้ว ตอนที่หนูเมาแล้วร้องไห้ พี่เขยเข้ามาปลอบใจ หนูเป็นคนกอดเขาก่อน หนูเหงาและลำบากมาก ดิฉันหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋าและมองดูรูปถ่ายที่ถ่ายไว้เมื่อวานนี้ ภาพของคนทั้งสองที่ชัดเจนทำให้หัวใจดิฉันแตกสลายอีกครั้ง ดังนั้น การปลอบใจถึงขนาดต้องไปอาบน้ำด้วยกันในอ่างเหรอ พี่ หนูขอโทษจริงๆตอนแรกมันก็แค่การปลอบใจจริงๆค่ะแต่พอต้องเจอพี่เขยทุกวัน สุดาร้องไห้และก้มหน้าต่ำลง คืนนั้นที่หนูเมากลับมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว หนูเลยเถิดกับพี่เขยไป หลังนั้นก็สามครั้ง ไม่สี่สี่ครั้ง ขาของดิฉันอ่อนแรงเมื่อรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดครั้งเดียว ดิฉันจับราวตากผ้าไว้เพื่อประคองตัวเอง ในขณะนั้น ประตูระเบียงก็เปิดออก อนันต์ที่ลางานจากบริษัทก็ยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งสามคนต่างจดจำเหตุการณ์เมื่อวานได้อย่างชัดเจน ความตกใจ ความสับสน และความรู้สึกผิด ต่างจมดิ่งอยู่ในอากาศเย็นๆของระเบียง ดิฉันมองทั้งสองคนสลับกันและพูดอย่างเย็นชาว่า แล้วพวกเธอจะทำยังไงต่อ จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปเหรอ ชีวิตแต่งงาน ยี่สิบ ปี และความรักระหว่างพี่น้องที่เชื่อมั่นที่สุดพังทลายลงในพริบตาแม้ใจจะปวดร้าว แต่แปลกที่น้ำตาไม่ไหลออกมา มีเพียงความโกรธที่เย็นชาครอบงำร่างกาย หลังจากการเผชิญหน้าบนระเบียง ดิฉันเดินเข้าไปด้านใน ทิ้งทั้งสองคนไว้ อันนั้นตามเข้ามาและจับดิฉันไว้ที่ห้องนั่งเล่น มิน เดี๋ยวก่อน ฟังพี่หน่อยได้ไหม จะฟังอะไรอีก ฉันเห็นพอแล้วอนันต์พูดไม่ออกเขารู้ดีว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆได้ เขานิ่งเงียบไปนาน ก่อนจะก้มหน้าลงและพูดออกมาอย่างยากลำบากว่าพี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆนั่นคือการสนทนาสุดท้ายของเราในวันนั้น อนันต์ย้ายไปนอนห้องรับแขกตั้งแต่วันนั้น ส่วนสุดาก็แทบไม่ออกมาจากห้อง การอยู่ร่วมกันสามคนในบ้านเดียวกันมันเหมือนอยู่ในนรก ทุกเช้าขณะเตรียมลูกสาวไปโรงเรียนหัวใจของดิฉันก็รู้สึกเหมือนพังทลายลงเรื่อยๆ บ่ายวันถัดมา เพื่อนชื่อขวัญโทรมา มิน เกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงเธอเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรหรอก อย่าโกหกนะ ตอนนี้อยู่บ้านใช่ไหม ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ขวัญก็มาถึง เธอตกใจกับสภาพของดิฉันที่ดูทรุดโทรมลงในไม่กี่วัน ขณะที่เรากำลังนั่งจิบชาในห้องนั่งเล่น ก็มีเสียงกดน้ำจากห้องน้ำ ดังขึ้น แสดงว่าสุดาออกมาจากห้องแล้ว ไม่นานก็มีเสียงปิดประตูดังตามมา สุดายังอยู่เหรอ ทำไมไม่ออกมาทักทาย ดิฉันไม่สามารถปิดบังเรื่องนี้ได้อีกต่อไป ด้วยเสียงที่สั่นเทา ดิฉันเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ขวัญฟัง ขวัญตกใจจนพูดไม่ออก เธอเงียบไปนาน ก่อนจะหยิบนามบัตรออกมาจากกระเป๋า นี่ทนายความด้านคดีหย่า ไปปรึกษาซะตอนนี้เลย และรวบรวมหลักฐานที่จำเป็นไว้ทั้งหมด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ดิฉันก็ตั้งสติได้ ดิฉันเริ่มสังเกตพฤติกรรมของอนันต์ทุกฝีก้าว เมื่อเขาอยู่ในห้องน้ำนานๆ เมื่อเขาคุยโทรศัพท์ที่ระเบียงดึกๆ เมื่อเขาใช้โทรศัพท์ในห้องนั่งเล่นตอนเช้ามืด รูปแบบเริ่มปรากฏให้เห็น เย็นวันหนึ่งในสัปดาห์นั้นขณะที่อนันต์กำลังอาบน้ำ โทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะในห้องนั่งเล่นก็สั่น หน้าจอแสดงข้อความที่ทำให้ดิฉันแทบหยุดหายใจ มันเป็นข้อความจากสุดา พี่คะ ช่วงนี้ดูนอนไม่หลับเลย เป็นห่วงนะคะ การส่งข้อความถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ทั้งที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกันทำให้ดิฉันรู้สึกโกรธอย่างรุนแรง ที่พวกเขากำลังเมินเฉยต่อการมีตัวตนของดิฉัน ดิฉันรีบใช้โทรศัพท์ของตัวเองถ่ายรูปหน้าจอไว้ สิบวันต่อมา ขวัญโทรมาอีกครั้ง ได้พบทนายความแล้วหรือยัง อยู่บ้านนั้นคนเดียวต่อไปเธอจะบ้าเอา พักผ่อนที่บ้านฉันสักสองสามวันเถอะ ดิฉันไม่เหลือความมั่นใจที่จะอยู่ต่อแล้ว ขณะที่กำลังจัดกระเป๋าเสื้อผ้าอย่างง่ายๆ ดิฉันคิดว่า ยี่สิบ ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้พังทลายลงในพริบตา แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งร้องไห้แล้ว ดิฉันตั้งใจแน่วแน่ขณะที่นั่งแท็กซี่ไปบ้านขวัญว่า จะทำให้ทั้งสองคนได้รับผลกรรมที่สะสมกับการทรยศนี้ และจะเตรียมการทุกอย่างอย่างใจเย็นและถี่ถ้วนที่สุด ดิฉันใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ที่บ้านขวัญในระหว่างนั้นดิฉันได้ไปปรึกษาทนายความเรื่องขั้นตอนการหย่า และโทรศัพท์คุยกับลูกสาวทุกเย็นเพื่อปลอบประโลมใจ เมื่อลูกสาวมัธยมปลายยังคงถามหาแม่ ดิฉันก็รู้ว่าไม่สามารถเลื่อนเวลาออกไปได้อีกแล้ว ดิฉันกลับมาถึงบ้านประมาณบ่ายสองโมง เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็รู้สึกแปลกๆ อย่างประหลาดใจ มันคือบ้านของเราแต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างเปลี่ยนไป เมื่อเดินเข้าห้องนั่งเล่นก็เห็นอนันต์กับสุดานั่งคู่กันอยู่บนโซฟา บนโต๊ะมีกระป๋องเบียร์วางอยู่ และระยะห่างระหว่างทั้งสองคนก็ใกล้ชิดจนน่าอึดอัด ทั้งคู่ไม่ทันสังเกตว่าดิฉันเข้ามา อนันต์กำลังพูดกับสุดาว่ายังไงมินก็ไม่หย่าหรอก มีลูก มีหน้าตาทางสังคมในวินาทีนั้น อะไรบางอย่างก็ปะทุขึ้นในใจของดิฉัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ใส่ใจเลยว่าดิฉันต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหนตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา สุดาเป็นคนแรกที่เห็นดิฉันและลุกขึ้นยืนอย่างตกใจ อานันต์ก็หันกลับมาอย่างสับสนตาม ดิฉันเดินตรงไปที่ห้องครัวและดื่มน้ำไปหนึ่งแก้ว มือของดิฉันสั่นเล็กน้อย แต่พยายามไม่แสดงอาการเมื่อน้ำเย็นๆไหลลงสู่ลำคอ ก็รู้สึกสงบลงเล็กน้อย ดิฉันเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่นและจ้องมองสุดาตรงๆ สุดา เก็บของแล้วออกไปซะดิฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด เมื่อสุดาทำท่าจะร้องไห้และพูดอะไรบางอย่างดิฉันก็ยกมือห้ามไว้ ก่อนที่ลูกจะกลับมา ไม่มีเวลาแล้ว อนันต์ลุกขึ้นยืนและพยายามแทรกขึ้นมามิน เธอทำเกินไปแล้วนะสุดาเกินไป คุณยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ เมื่อเสียงของดิฉันเย็นชาลงอนันต์ก็หุบปากไป ขณะนั้น สายตาของดิฉันเหลือบไปเห็นถังขยะที่วางอยู่มุมหนึ่งของห้องนั่งเล่น ซึ่งผิดปกติจากเดิมที่ดูเต็มไปด้วยของบางอย่าง เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ก็เห็นกระป๋องเบียร์และขวดเหล้าที่ถูกทิ้งไว้ตลอดหนึ่งสัปดาห์วางกองอย่างไม่เป็นระเบียบ และมีกระดาษสีขาวแผ่นหนึ่งโผล่ออกมามันคือใบเสร็จจากร้านสะดวกซื้อ เมื่อหยิบขึ้นมาและตรวจสอบเนื้อหา ดิฉันก็แทบหยุดหายใจ รายการสินค้าคือ เบียร์ เหลา และถุงยางอนามัยวันที่ซื้อคือสามวันก่อนใบหน้าของอนันต์เปลี่ยนเป็นสีขาวซีดเมื่อเห็นมือของดิฉันถือใบเสร็จนั้นไว้ ดิฉันเก็บใบเสร็จเข้ากระเป๋าโดยไม่พูดอะไรและมองไปที่สุดา สุดาคงอ่านแววตาของดิฉันออกเธอรีบเดินเข้าไปในห้องและเริ่มเก็บของแดนนะ ไม่ถึงสามสิบนาทีสุดาก็ลากกระเป๋าเดินทางออกมา เธอทำท่าจะพูดอะไรบางอย่างขณะที่ใส่รองเท้าที่หน้าประตูแต่ดิฉันหันหลังให้และมองออกไปนอกหน้าต่าง ได้ยินเสียงประตูปิดลง ครู่หนึ่งดิฉันมองลงไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นสุดากำลังลากกระเป๋าเดินทางเดินออกไปจากทางเข้าคอนโด เมื่อสุดาออกไปแล้วดิฉันก็เหลืออยู่กับอนันต์ตามลำพัง ความเงียบที่หนักอึ้งเข้าปกคลุมห้องนั่งเล่น ดิฉันหันกลับไปเผชิญหน้ากับอนันต์ ลูกจะกลับมาห้าโมงเย็น มีเวลาถึงตอนนั้นถ้ามีอะไรจะพูดก็พูดมา อนันต์อ้ำอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเปิดปากพูด แต่ก็เป็นเพียงคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น ดิฉันหยิบใบเสร็จออกมาจากกระเป๋าและวางไว้บนโต๊ะอนันต์มองใบเสร็จแล้วก็เงียบไป เมื่อลูกสาวกลับมาในตอนเย็น ดิฉันก็ทำอาหารเย็นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อลูกสาวถามหาน้าสาว ดิฉันก็อธิบายว่าสุดาได้งานทำและต้องรีบย้ายออกไปลูกสาวก็ไม่ได้สงสัยอะไรคืนนั้นดิฉันล็อกประตูห้องนอนและนอนคนเดียว ถึงแม้จะข้ามผ่านอุปสรรคแรกมาได้แล้ว แต่การต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น สามเดือนผ่านไปหลังจากสุดาจากไปภายนอกชีวิตประจำวันยังคงดำเนินไปอย่างปกติ อนันต์ยังไปทำงาน และดิฉันก็ยังคงทำหน้าที่แม่บ้าน แต่นั่นเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น เราอยู่บ้านเดียวกันแต่ใช้ชีวิตเหมือนคนแปลกหน้า ในช่วงเวลานั้นดิฉันเตรียมการอย่างเงียบๆไปพบทนายความที่ขวัญแนะนำอย่างสม่ำเสมอ และจัดทำรายการทรัพย์สินอย่างละเอียดบันทึกบัญชีโอนเงินโฉนดที่ดินและยอดหุ้นทุกอย่างถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานทนายความบอกว่าหลักฐานภาพถ่ายและข้อความที่ดิฉันนำมานั้นจะทำให้ดิฉันได้เปรียบอย่างแน่นอน วันหนึ่ง มีข้อความจากสุดาส่งมา พี่มิน หนูขอโทษจริงๆ ขอเจอแค่ครั้งเดียวได้ไหมตอนแรกดิฉันเพิกเฉยแต่ข้อความก็ยังส่งมาเรื่อยๆ พร้อมกับการขอโทษอย่างจริงใจ วันละหลายครั้ง หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ดิฉันจึงตอบกลับไปสั้นๆ เพราะทนายความแนะนำว่าจำเป็นต้องตรวจสอบสถานการณ์ปัจจุบันของสุดาอังคารหน้า บ่ายสองโมง คาเฟ่แถวสถานีรถไฟฟ้า วันอังคารมาถึงดิฉันมาถึงก่อนเวลานัด และนั่งที่โต๊ะริมหน้าต่าง สักพักสุดาก็เข้ามา เธอผอมลงมาก ทันทีที่นั่งลง สุดาก็พูดว่า พี่มิน หนูขอโทษจริงๆ หนูรู้ว่ามันเป็นเรื่องบ้าๆแต่ตอนนั้น โทรศัพท์มือถือของสุดาก็สั่นขึ้นเธอเหลือบมองหน้าจออย่างตกใจและรีบคว่ำโทรศัพท์ลง แต่แล้วโทรศัพท์ก็สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความ สุดารีบจะคว่ำโทรศัพท์แต่ข้อความก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอที่วางบนโต๊ะแวบหนึ่ง ทำไมไม่รับโทรศัพท์ เป็นห่วงนะ มือของสุดาสั่นเล็กน้อย ดิฉันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และจิบกาแฟ ไม่มีความจำเป็นต้องโต้แย้ง เพราะดิฉันรู้ดีอยู่แล้ว พี่คะ นี่มันแค่ สุดาพยายามแก้ตัวแต่ดิฉันยกมือห้าม พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรอีก แทนที่จะรู้สึกผิดหวังที่รู้ว่าพวกเขายังติดต่อกันอยู่แม้เวลาจะผ่านไปสามเดือนแล้วแต่กลับรู้สึกโล่งใจมากกว่าตอนนี้ดิฉันสามารถตัดใจได้อย่างแท้จริงแล้ว ดิฉันวางถ้วยกาแฟแหลงและลุกขึ้นยืน สุดาทำท่าจะพูดอะไรอีกแต่ดิฉันหันหลังกลับออกมาแล้ว เมื่อออกจากคาเฟ่ดิฉันหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาค้นหาเบอร์สำนักงานทนายความแล้วโทรไปอาจารย์คะ เริ่มได้เลยค่ะ เตรียมยื่นเรื่องหย่าได้เลย ขณะเดินทางกลับบ้าน ใจของดิฉันกลับรู้สึกเบาลงเมื่อได้ตรวจสอบครั้งสุดท้ายกับสุดาแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการลงมือทำคืนนั้นอนันต์กลับบ้านเร็วกว่าปกติ เราเจอกันในห้องนั่งเล่น แต่ไม่ได้พูดอะไรกัน เพียงแต่ต่างคนต่างเดินเข้าห้องของตัวเองตอนนี้ถึงเวลาที่จะยุติชีวิตสมรส ยี่สิบ ปีนี้แล้วไม่มีเหตุผลให้ลังเลหรือพัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไป หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปหลังจากการปรึกษาทนายความ วันนั้นเป็นวันนัดรวมกลุ่มภรรยาของเพื่อนร่วมงานของอนันต์ที่คาเฟ่คุณเกต พี่ใหญ่ในกลุ่มถามอย่างระมัดระวังว่ามิน น้องสาวเธอเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่ที่บ้านเธอไหม ดิฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจและตอบว่า ออกไปแล้วค่ะ อ้าว ทำไมกระทันหันละคนอื่นๆมองดิฉันอย่างสงสัยดิฉันเล่นกับถ้วยกาแฟและตอบอย่างคลุมเครือว่ามีเรื่องไม่สบายใจหลายอย่างนะคะ คุณเกโซพูดอย่างรู้ทันว่าอ๋อ นานๆอยู่บ้านเดียวกันก็อาจจะอึดอัดกันบ้างแต่ความเงียบสั้นๆและสีหน้าของดิฉันทำให้ทุกคนรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นไม่มีใครถามอะไรต่อแต่บรรยากาศที่ระมัดระวังนั้นกลับบอกเรื่องราวได้มากกว่าคำพูดขณะเดินทางกลับบ้านหลังจบการรวมกลุ่ม ดิฉันรู้สึกหนักใจตอนนี้ข่าวลือคงเริ่มแพร่กระจายแล้ว แม้จะไม่รู้รายละเอียดแต่ข่าวลือที่ว่ามีเรื่องเกิดขึ้นที่บ้านอนันต์จะแพร่ไปอย่างรวดเร็ว หนึ่งเดือนผ่านไป อนันต์ก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เวลากลับบ้านเริ่มช้าลงและพูดน้อยลง เมื่อคืนวันหนึ่ง อนันต์กลับบ้านมาในสภาพเมาเหลาและพึมพำว่า คนในบริษัทมองแปลกๆ ไม่มีใครถามตรงๆ แต่พวกเขารู้กันหมดแล้ว ดิฉันมองเขาอย่างเย็นชาและเดินเข้าห้องไปโดยไม่พูดอะไร ข่าวลือก็เป็นเช่นนั้นแม้จะไม่รู้รายละเอียดที่ชัดเจน แต่บรรยากาศที่ว่ามีอะไรบางอย่างก็เพียงพอที่จะทำให้คนถูกโดดเดี่ยวได้เทศกาลปีใหม่ใกล้เข้ามา อนันต์บอกว่าไม่ควรไปเยี่ยมบ้านพ่อแม่สามี แต่ดิฉันยืนยันว่าต้องไป เพราะนี่อาจจะเป็นเทศกาลสุดท้ายของเราแล้วแม่สามีที่ปกติจะต้อนรับอย่างดี กลับไม่ยอมรับคำทักทายของดิฉันขณะที่กำลังทำอาหารแม่สามีก็พูดขึ้นมาว่า มิน เธอไล่สุดาออกไปใช่ไหม ดิฉันหยุดหั่นผักและมองแม่สามี ใช่ค่ะคุณแม่ แล้วอนันต์ลูกชายฉันก็ต้องทนทุกข์กับข่าวลือแปลกๆที่บริษัทเหรอ สาคายแบบเธอทำครอบครัวฉันเสื่อมเสียขนาดนี้ พ่อสามีที่อยู่ในห้องนั่งเล่นก็พูดเสียงดังเข้ามาว่า สามีแค่ทำพลาดไปนิดหน่อย ทำไมต้องโวยวายจนทำให้เขาทำงานไม่ได้ด้วย ในวินาทีนั้น ทุกสิ่งที่ดิฉันอดทนและกล้ำกลืนมาตลอด ยี่สิบ ปีก็พลุ่งพล่านขึ้นมา ดิฉันถอดผ้ากันเปื้อนออกและพูดอย่างเงียบๆว่า ผิดพลาดเหรอคะ ฉันเห็นพวกเขาสองคนอยู่ในอ่างอาบน้ำด้วยตาตัวเองนะคะใบหน้าของแม่สามีแข็งทื่อก่อนจะแดงก่ำแต่ถึงยังไง มันก็เป็นเรื่องที่สามารถปล่อยผ่านไปเงียบๆได้ ดิฉันไม่สามารถฟังต่อได้อีกแล้ว ดิฉันเดินออกจากครัวไปยังห้องนั่งเล่น อนันต์ก้มหน้าลงและไม่พูดอะไรเลย ดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ดิฉันหยิบกระเป๋าและเดินไปที่ประตู แม่สามีตามออกมา นี่มันเรื่องอะไรกัน สาให้ทำแบบนี้ในวันรวมญาติได้ยังไงดิฉันไม่หันกลับไป สวมรองเท้าและพูดว่า ดิฉันมาที่นี่ทุกเทศกาลตลอด ยี่สิบ ปีแล้ว พอได้แล้วมั้งคะ เมื่อออกจากบ้านสามีและนั่งแท็กซี่กลับบ้าน ดิฉันกลับรู้สึกโล่งใจ ตอนนี้มันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดจริงๆ แล้ว สองเดือนหลังจากนั้นอนันต์ถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นในบริษัทและในที่สุดก็ยื่นใบลาออกเอง เย็นวันนั้น ดิฉันนำเอกสารที่เตรียมไว้ไปที่ศาลครอบครัวพร้อมกับทนายความยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยหย่า ขณะที่กำลังเดินออกมาจากศาลโทรศัพท์มือถือก็สั่น มันเป็นแม่สามี ดิฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรับสายมิน เราอาจจะพูดแรงไปหน่อยแต่อย่าเพิ่งหย่าเลยนะ อันนั้นเขาก็สำนึกผิดแล้วดิฉันนั่งลงบนม้านั่งหน้าศาลและตอบอย่างใจเย็นว่า คุณแม่คะ ติดต่อผ่านทนายความของดิฉันเท่านั้นค่ะ วางสายแล้วแหงนมมองท้องฟ้าในฤดูใบไม้ร่วง ชีวิตสมรส ยี่สิบ ปี กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่แปลกที่รู้สึกโล่งใจ อานันต์สูญเสียทุกอย่าง ทั้งงาน ครอบครัว และความเชื่อมั่นจากพ่อแม่ นั่นคือราคาที่เขาต้องจ่าย สองปีผ่านไป การพิจารณาคดีหย่าสิ้นสุดลงตามที่คาดไว้ ดิฉันได้เปรียบเนื่องจากมีหลักฐานการนอกใจที่ชัดเจน ทรัพย์สินถูกแบ่งเป็น หกสิบ ต่อ สี่สิบ คอนโดเป็นของดิฉันโดยต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่งให้อนันต์ค่าชดเชยถูกกำหนดไว้ที่ สองแสน บาท ดิฉันนำเงินสดที่ได้จากการแบ่งทรัพย์สินและค่าชดเชย รวมกับเงินที่เก็บไว้เปิดร้านดอกไม้เล็กๆแห่งหนึ่งดิฉันชอบดอกไม้อยู่แล้ว และที่สำคัญคือต้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เป็นร้านเล็กๆชั้นล่างในอาคารพาณิชย์แถวบ้านแต่มีแสงแดดส่องถึง ดอกไม้จึงเติบโตอย่างสวยงาม ลูกสาวตอนนี้เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เมื่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยสิ้นสุดลง ดิฉันได้อธิบายเหตุผลของการหย่าให้ลูกฟัง ลูกร้องไห้อยู่พักใหญ่ ตอนแรก ดิฉันไม่ได้บอกเหตุผลที่ชัดเจน แต่เมื่อลูกถามเองในภายหลัง ดิฉันก็บอกความจริง แม้จะตกใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ลูกก็ยอมรับและตอนนี้ก็มาช่วยงานที่ร้านในวันหยุดสุดสัปดาห์ ในบ่ายวันหนึ่งที่ชีวิตใหม่เริ่มเข้าที่เข้าทาง ดิฉันกำลังจัดดอกไม้ ขวัญก็เดินเข้ามา เธอเป็นลูกค้าประจำและเพื่อนสนิทของดิฉันที่แวะมาสัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้ง วันนี้เอาดอกอะไรดี กุหลาบดีไหม อืม เตรียมสีชมพูให้หน่อยนะ ขณะที่จัดช่อดอกไม้ ขวัญก็ถามอย่างระมัดระวังว่า แล้วไอ้คนนั้นเป็นยังไงบ้าง ได้ยินว่าไปทำงานที่บริษัทเล็กๆเงินเดือนคงลดลงเยอะ ส่วนสุดา ได้ยินว่ากลับบ้านเกิดไปแล้ว ขาดการติดต่อกันนานแล้ว ตอนนี้ดิฉันสามารถพูดคุยเรื่องเหล่านี้ได้เหมือนเป็นเรื่องของคนอื่นแล้ว หลังจากขวัญกลับไปก็มีลูกค้าแวะเวียนมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเย็นลูกสาวโทรมา ชวนไปกินข้าวเย็นด้วยกัน ดิฉันรีบจัดร้านและแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อวัตถุดิบที่ลูกสาวชอบ ขณะที่ดิฉันทำอาหารอยู่ที่บ้านลูกสาวก็จัดโต๊ะอาหารเรากินข้าวเย็นกัน พร้อมกับคุยเรื่องชีวิตมหาวิทยาลัยและเรื่องเพื่อนๆจู่ๆ ลูกสาวก็ถามขึ้นว่า แม่มีความสุขไหมคะดิฉันหยุดตะเกียบชั่วขณะและมองลูกสาวก่อนจะยิ้มและพยักหน้าลูกสาวก็ยิ้มตาม หลังอาหารเย็น ลูกสาวอาสาช่วยล้างจาน เรายืนอยู่ด้วยกันในครัวและมองออกไปนอกหน้าต่าง ความตกใจ ความโกรธ และความรู้สึกถูกทรยศในวันนั้นเมื่อสองปีก่อนกลายเป็นเรื่องในอดีตที่ห่างไกลแล้ว ชีวิตในปัจจุบันของดิฉันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ บางครั้งก็รู้สึกเหงาและบางครั้งก็มีปัญหาเรื่องเงินทอง แต่การได้กินข้าวเย็นกับลูกสาว การใช้เวลาในร้านดอกไม้และการได้คุยกับขวัญ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ค้ำจุนชีวิตของดิฉัน อานันต์ใช้ชีวิตอย่างไร สุดาอยู่ที่ไหนและทำอะไรอยู่ สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะดิฉันกำลังใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแล้ว บางครั้งช่วงเวลาที่เราถูกคนที่เชื่อใจที่สุดทรยศ ก็กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา เหมือนกับคุณมินตราที่ก้าวข้ามความเจ็บปวดจากการถูกทรยศ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดิฉันเชื่อว่าคนที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่ตอนนี้ จะต้องได้พบกับวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าอย่างแน่นอน ฝากข้อความให้กำลังใจคุณมินตราในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ